การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ID เข้ามาที่ a.yor8 และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ ข้อดีของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงจังหวะของเดือนมกราคมนี้นะครับ เปิดต้นปีมาเลยนะ ดาวหลายๆองค์ประกอบนะครับ คงเห็นนะคงเล็งแล้วนะว่าลัคนาราศีมังกรเป็นลัคนาราศีที่มีความขยันนะครับ มีความอดทนในภาวะการทำงานอะไรต่างๆเกิดขึ้น ดวงมกราคมเนี่ยก็เลยโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆนะครับ เช่นว่าถ้าใคร ในช่วงปี 65 เนี่ย งานที่มันเคยจบลงไปแล้วเนี่ยนะครับ ถ้ายังทำอะไรไม่สมบูรณ์ มังกรก็เอามาทำเพิ่มนะ เอามาทำเพิ่ม เอาเรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆที่เคยเสนอออกไปแล้วเนี่ย สมมุติบางคนเคยเสนองานบางโปรเจกต์เข้าไปไม่ได้เอามาทำอย่างเงี้ยนะครับ พอเข้ามาสู่ปี 2566 จะมีข้อดีว่างานเก่าๆที่เราเคยเสนอเอาไปไว้เนี่ย จะได้ถูกกลับนำมาทำใหม่นะครับ อันนี้คือข้อดีไง บางที งานตัวนี้มันดีอยู่แล้ว มันถูกปัดตกไปในปี 65 พอปี 66 ก็กลับมาทำใหม่ นี่คือข้อดีข้อที่1แล้วนะครับ มองในแง่ดีไปนะ ต่อมานะครับลัคนาราศีมังกรก็จะมีในส่วนของว่าจะต้อง มีโปรเจกต์ในการที่จะต้องคิดนะ วางแผน ในเรื่องของงานเนี่ยนะครับ เรื่องงานที่มันจะก่อให้เกิดรายได้เนี่ย เกิดขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งโปรเจกต์ในการคิดวางแผนงานตัวนี้นะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำให้กับทางบริษัทอย่างเดียวนะครับ ทำเพื่อมาสนับสนุนนะ ตัวชาวลัคนาราศีมังกรเองได้นะครับ เช่นว่างานพิเศษที่จะทำเสริมขึ้นมาโดยที่เป็นตัวงานที่อาจจะไม่ต้องบอกใครมากนักเนี่ยนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมานะ ก็จะมีตัวงานสองส่วนแล้วถูกไหม พอมันมีตัวงานทั้งสองส่วนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเดิมๆเนี่ยนะครับแต่ถ้าบางคนพูดถึงอีกส่วนหนึ่งก่อน แต่ถ้าบางคนเนี่ยเขาเรียกว่างานเก่าๆนะที่เคยทำลงไปไว้แล้วเนี่ยไม่ใช่โปรเจกต์ที่ถูกโละไปนะเป็นงานเก่าที่ทำไปแล้วบางทีมันทำไม่เสร็จเนี่ยนะครับปีนี้นะเปิดต้นปีมาก็ต้องเอามาทำใหม่เอามาคิดต่อไม่ใช่ไม่ทำใหม่ไม่ได้เอางานที่ไม่เสร็จมาทำใหม่เอามาคิดต่อเอางานที่มันเคยยังไม่จบอ่ะเอามาคิดต่อทำต่อคิดต่อทำต่อนะเอามาเริ่มต้นใหม่นะครับก็จะมีข้อดีเรื่องของการงานล้วนๆเลยนะครับในเดือนมกราคมนี้ ถ้าใครรองานอยู่นะมันจะมีรองาน2แบบอันนี้เป็นกลุ่มแล้วนะรองานส่วนที่ว่าเหมือนเคยสัมภาษณ์งานไปแล้วเคยคุยงานกันไปนานๆแล้วเนี่ยนะ อยู่ดีมีเกณฑ์นะที่จะเรียกกลับไป ให้ไปลุยไปสมัครใหม่เนี่ยครับให้ไปเริ่มต้นงานใหม่นะจากที่เคยสัมภาษณ์ไปนานแล้วเนี่ยยังมีโอกาสอยู่อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับแต่ว่าส่วนของคนที่ ว่างงานเลยนะไม่เคยสมัครไม่เคยอะไรไปก่อนเนี่ยเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่จะต้องเริ่มนะถ้าอยากจะได้นะก็ไปสมัครเพิ่มเติมนะครับถึงแม้จะยังไม่ได้เรียกมาในเดือนนี้นะแต่ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะดีแล้วกันนะที่จะ ลุยนะเริ่มต้นเปิดโอกาสให้กับชีวิตชะตาของตัวเองเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ความหนักความเหนื่อยเนี่ย มันยังคงมีอยู่แหละนะมันยังไม่ต้อง คิดว่ามันจะสบายไปสักเท่าไหร่นะครับถือว่าเป็นเดือนที่เราจะต้องโชว์ศักยภาพโชว์ฝีมือนะครับโชว์คุณภาพ ว่าเราอึดแค่ไหนเราทนแค่ไหนในเรื่องของภาวะการงานต่างๆนะครับที่จะมีเข้ามา พอทำงานไปแล้วเนี่ยนะครับปัจจัยต่อไปเนี่ยมันก็เป็นในเรื่องของสุขภาพแหละนะดังนั้นเนี่ยนะครับเดือนนี้นะถ้า เราไม่รู้จักปล่อยวางนะครับหรือว่าเราทำงานแบบไม่ได้พักผมหามรุ่งหามค่ำหรือว่าทำงานดีแล้วเนี่ยนะมันมีภาวะอื่นๆมีหน้าที่อื่นๆเข้ามา จะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของความเจ็บป่วยนะครับที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวปวดตาอย่างเงี้ยนะครับเป็นอะไรออฟฟิศซินโดรมนะระบบตาเมื่อยล้าเนี่ยมันจะมีอารมณ์ในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นกลับเข้ามานะ ให้กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกๆท่านที่จะต้องระมัดระวังครับแต่ถ้าใครที่ทำงานแล้วมาหันมาดูแลสุขภาพตัวเองดีตัวนี้ก็จะเบาลงไปนะแต่เรื่องของการเจ็บป่วยเนี่ยมันคงมีเข้ามาให้ เห็นบ้างนะหรือเจ็บเนื้อเจ็บตัวเนี่ยนะครับมีเข้ามาให้เห็นบ้างนะอันนี้ก็ต้องใช้สติดีๆนะครับในการระมัดระวังในหลายๆอย่างนะครับที่มันจะเกิดขึ้นนะครับเท่านั้นเองนะ นี่มาดูในส่วนอื่นนะครับการเงินกันบ้าง การเงินเนี่ยงานดีแล้วนะ งานดีแล้วแล้วการเงินล่ะดีตามงานหรือไม่นะครับถ้าเป็นในกลุ่มว่าเหมือนเป็นเซลล์เป็นฟรีแลนซ์นะเคยไปคุยกับลูกค้าเอาไว้ลูกค้า ไปคุยกับเขาเอาไว้ แล้วก็มีโอกาสไงที่จะได้รับลูกค้าเก่าๆที่เคยคุยเอาไว้เนี่ยแหละกลับมาสร้างงานกลับมาสร้างรายได้ให้กับดวงชะตาเพราะฉะนั้นการเงินในกลุ่มนี้ถือว่าได้เงินเก่าๆนะที่เคยคุยกันไว้จากลูกค้าเก่าๆลูกค้าเดิมๆโปรเจกต์เก่าๆเนี่ยกลับเข้ามาเป็นรายได้เสริมดวงเสริมชะตานั่นเอง แต่ในภาวะของเงินนะหลักๆจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยถือว่ายังคงมีรายจ่ายอยู่คือมันมีรายรับพอมันมีรายรับเข้ามาจากเงินเดือนก็คือเป็นรายรับประจำแต่มันจะมีในรายจ่ายไงมันจะเป็นในรายจ่ายในเรื่องของ ความเจ็บป่วยการเสียค่าประกันชีวิตตัวสุขภาพทั้งของตัวเราของบริวารของคนในครอบครัวอะไรอารมณ์ประมาณแบบนี้มันจะเป็นรายจ่ายจากปัจจัยอื่นๆแต่บางทีไม่ได้ทำเพื่อตัวเองคนเดียวทำเพื่อคนอื่นคนหลายๆคนไงมันก็จะมีรายจ่ายในลักษณะแบบนี้นะครับกลับเข้ามารอนะนั่นแสดงว่ารับเข้ามาเท่าไหร่นะ เรื่อง รายจ่ายมันก็มีมาเป็นเงานะมีมาเป็นเงาแต่ถามว่ารายจ่ายเนี่ยมันมากกว่ารายรับหรือไม่ไม่นะครับรายรับยังคงมากกว่ารายจ่ายนะ นี้บางคนบอกว่า มังกรนะ มันต้องรวยแล้วสินะดาวการเงินดาวพระเสาร์นี่นะโคจรมาทับลัคน์เป็นเกษตราธิบดีนะครับ ผมก็มองว่าอาจจะรวยจากคนที่พยายามงานหนักเท่านั้นนะคือจับงานหลายๆอย่างอันนั้นนะมีโอกาสรวยได้นะครับแต่หลักๆแล้วมันยังคงมีในส่วนของอย่างที่บอกอะพอได้เงินมาปุ๊บมันมีรายจ่ายบางทีจ่ายซื้อของเข้าบ้านเนี่ยเปียวค่าจ่ายซื้อของเข้าบ้านจ่ายในการเดินทางไปหาครอบครัว จ่ายในการอะไรอะซื้อของให้ครอบครัวนะในการดูแลสุขภาพของคนในบ้านนี่เห็นไหมเพราะมังกรเป็นดาวของความรับผิดชอบนะเป็นคนที่รับผิดชอบดีรับผิดชอบเด่นนะครับถือว่าจะมีอนาคตสดใสก้าวไกลแหละแต่ว่าในช่วงมกราคมนี้นะ ยังคงจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการหมุนเงินนะนิดหนึ่งบางทีซื้อของเข้าบ้านก็เป็นของใหม่ใช่ไหมก็เสียเงินแล้วมีลูกมีหลานเนี่ยเสียเงินให้ลูกให้หลานซื้อของนู่นของนี่นะครับก็จะเสียเงินแล้วนะแต่เดี๋ยวมันก็จะได้มาแหละนะรายจ่ายมันก็ยังคงตึงๆอยู่แล้วกันนะในเรื่องของการเงิน มาดูในเรื่องของว่าบางคนกลัวนะในเรื่องของโควิดอะไรต่างๆนะครับ มังกรถึงแม้จะมีภาวะของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นเนี่ยนะแต่ถ้าถามว่ามันจะติดมาจากไหนได้ล่ะนะถ้าโดยมุมมองเนี่ยถือว่า ติดจากที่ออฟฟิศอะนะติดจากตอนที่ไปทำงานอย่างเดียวแหละเพราะส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับมองว่ามังกรค่อนข้างที่จะคุมเกมได้นะครับ ดูแลตัวเองดีดูแลตัวเองได้นะก็เลยไม่ต้องกังวลใจในเรื่องของการไปท่องเที่ยวการกลับมาบ้านนะแต่เรื่องที่ไปทำงานอย่างเดียวนะครับก็ต้องระมัดระวังหน่อยละกันนะในช่วงจังหวะของเดือนมกราคมแต่ถามว่าไม่ใช่ลัคนาหลักเลยนะไม่ใช่ลัคนาหลักๆที่จะได้รับผลกระทบจากโรคตัวนี้นะครับโรคโควิดเนี่ยนะครับไม่ใช่ลัคนาหลัก จะเจ็บป่วยอย่างเดียวอะนะทำงานหนักร่างกายไม่พอพักผ่อนไม่พอขอโทษนะร่างกายพักผ่อนไม่พอจะเป็นตัวนี้ตัวเดียวนะหลักๆที่ จะมีเข้ามาไง โชคลาภล่ะมีบ้างไหมนะครับก็ถือว่าในเรื่องของดาวโชคลาภเนี่ย บางครั้งเนี่ยนะได้มาจาก เป็นโชคลาภในเรื่องของการได้ของใหม่นะเข้าบ้าน ได้ เด็กเนี่ยนะมีเด็กอ่ะบางทีให้เด็กช่วยหาโชคลาภมาให้นะให้เด็กช่วยดูโชคลาภมาให้นะจะเป็นอารมณ์ในลักษณะแบบนี้นะในเดือนมกราคม แต่หลักๆเนี่ยโชคลาภเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปถูกไหมเดี๋ยวพอดาวเขาย้ายปุ๊บก็จะเป็นในเรื่องของโชคงานมาเพิ่มอีกอ่ะ งานต้นปีงานกลางปีไม่ใช่งานต้นเดือนงานกลางเดือนงานปลายเดือนงานเยอะหน่อยนะถือว่านี่แหละเป็นโชคดีแล้วนะครับบางคนว่างงานนะอยู่เงาเงาเงินไม่เข้านะแต่มังกรเนี่ย งานมากันเรื่อยๆนะงานเก่างานแก้งานใหม่งานวางแผนงานช่วยคนอื่นนะครับมากันครบทีม เดือนมกราคมนี้นะครับลัคนาราศีมังกรเนี่ยถ้ามีโอกาสนะ ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเช่นว่าเราทำบุญไปก่อนนะไปขอพรอย่างท้าวเวสสุวรรณเนี่ยขอในเรื่องของความมั่นคงในการงานขอในเรื่องของความมั่นคงในทรัพย์สินฐานชีวิตนะอยากจะได้บ้านอะไรเงี้ยนะอยากจะให้ความวุ่นวายในบ้านหมดไปเร็วๆอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่ามันก็จะได้ในส่วนนี้นะครับเข้ามา แล้วก็การทำบุญเนี่ยนะเดินทางไปทำบุญนะไหว้พระหลักๆเนี่ยนะครับพระพุทธโสธรพระพุทธชินราชหลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงพ่อวัดบ้านแหลมพระแก้วมรกต รวมถึงพระที่ตัวเองนับถือศรัทธานะ ก็จะเหมือน ได้แบบพรดีๆนะครับเข้ามานะครับมีเกณฑ์ไปงานบวชอะไรเงี้ยนะก็จะได้พรดีๆกลับเข้ามานะครับเป็นบุญเป็นกุศลเสริมดวงเสริมชะตาให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนั่นเองครับ ความรักนะครับความรัก ทายไปในแง่ดีนะความรักทายไปในแง่ดีคู่ครองคนรักสามารถเหมือนมาช่วยเหลือนะครับดวงชะตาของตัวเราได้อย่างที่ซื้อหมามาใหม่นะ ไม่มีเวลาดู ฝากแฟนดูอย่างเงี้ยนะ อารมณ์ประมาณนี้แหละนะครับ สามารถมาช่วยเหลือหลายๆอย่างได้ด้วยนะก็ถือว่าความรักเป็นไปในแง่ดีมาเอาใจใส่มาอะไรกันนะครับถือว่าเป็นไปในแง่ดีแต่บางครั้งเนี่ย เหมือนอะไรอ่ะเหมือนอารมณ์แบบ ทั้งรักก็มางานก็มาเราก็เครียดหน้าเราบึ้งไงความรักมาถึงบางทีหน้าเราไม่ได้ยิ้มรับนะอาจจะมีปัญหา ขัดแย้งกันได้เบาๆนะแต่ไม่ใช่เรื่องปัญหาหลักนะครับนะถือว่าเป็นปัญหาที่ขัดแย้งแล้วเดี๋ยวมันก็คลายไปมีความรักดีๆกลับเข้ามาใหม่สบายๆนะสุขใจไปความรักไทยเป็นในแง่บวกครับ บอกบุญนิดนึงนะครับที่วัดใหม่40,000นะอยู่แถวอัมพวานะครับอำเภอดำเนินสะดวกนะจังหวัดราชบุรีนะครับเป็นวัดเก่าแก่น่าเดินทางจากทางสมุทรสงครามก็ได้นะอัมพวาเนี่ยก็ไปถึงใกล้ๆกันนะช่วงรอยต่อติดๆกันกำลังก่อสร้างกำแพงวัดนะครับอานิสงส์ของการก่อสร้างกำแพงวัดเนี่ยนะครับก็คือว่าเหมือนเวลาจะมีโทษมีภัยนะก็จะมีตัวคุ้มโทษคุ้มภัยเวลาจะมีพยานอันตรายนะก็จะมีตัวป้องกันพยานอันตรายนะให้กับดวงชะตาของทุกๆลัคนาราศีเลยนั่นเองนะครับอย่าลืมไปร่วมทำบุญกันได้นะครับที่วัดใหม่40,000นะครับ พอดีผ่านไปแถวนั้นนะเขาก็ไม่ได้รู้จักผมผมก็ไม่ได้รู้จักทางวัดนะเห็นทางวัดเขาสร้างบุญอยู่ก็มาบอกบุญบอกกุศลให้กับทุกๆท่านครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ดลบันดาลเกื้อหนุนให้ทุกๆลัคนาราศีเริ่มต้นศักราชใหม่ปีใหม่ฟ้าใหม่มีแต่ความร่ำรวยเป็นมงคลตลอดปี 2566 นี้ครับ